มา มันอยู่ใต้โต๊ะได้ไหม
เฮ้ยระวังไมค์ระวังไมค์
ได้ได้
โอเค
เดี๋ยวแม่ยืนอุดตรงนี้เอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
เขาชมยืนได้ไหมอ่ะ
เออ
แม่กลัวน้องตกหลกลงไปในรูนี้
เริ่มเลยค่ะ
เออ เอาละ
ค่ะ
อ๋อโอเคเอาต้องติดยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
อ่ะแม่ติดให้เอาไหมน้องอยากติดไหม
แม่ติดให้เออจะได้ พูดพูดได้ โอเค
อ่ะ เริ่มเลยนะครับอ่ะพี่ชมเป็นยังไงบ้างกับวันนี้การเปิดตัวแบรนด์น้ำหอม
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ก็คุยกันหลังบ้านมายาวนานพอสมควรค่ะ วันนี้ก็สำเร็จเป็นรูปเป็นร่างก็ ดีใจค่ะ ภูมิใจด้วย
อ่า กว่าจะตัดสินใจรับนานไหมเพราะว่าพี่ทรายบอกว่ารอมาสามปี
ไม่หรอกคือจริงๆอ่ะมันเหมือนมันติดเรื่องทางเทคนิคอยู่มากกว่า แต่ว่าก็ก็ ก็คุยกันตลอด อ่าได้ center หน่อยใช่ไหมค่ะ ก็ก็ก็คุยกันตลอดเพียงแต่ว่าด้วยด้วยจังหวะด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้เพิ่งจะมากลางปีที่แล้วที่มีโอกาสได้ร่วมงานกัน เอาอันไหนคะ
กลิ่นโดนใจไหมคะคุณแม่
กลิ่นโดนใจไหมลองหรือยังคะเมื่อกี้ได้มีโอกาสเลยใช่ชอบสีไหนคะชอบ
ลองแล้วเมื่อกี้หอม ชมพ
อ๋อเป็นูคนหวานหวานๆนะเรา
เออ
เออ อะไรนะคะ
หอมมากแม่
หอมค่ะขอบคุณค่ะ ก็ ก็อย่างที่เมื่อกี้พูดไปบนเวทีก็คือว่า เหมือนก็ใช้มาเยอะอะไรเงี้ยไอ้แบบที่แบบว่ามันเหมือนแบบ ฉุนๆเดินผ่านแล้วหันครอบอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบมันเลยจุดละผ่านจุดนั้นมาแล้วอะไรเงี้ยชอบอะไรที่มันแบบว่าเอ้ยมันเบาๆละมุนละมุนเหมือนเป็นแบบ เหมือนมันเป็นกลิ่นเราอะแต่ว่า
เออ
มันดีกว่า
เออ
เออ
จริงๆแต่ละกิจ
ก็จะมีจากก็จะมีสามกลิ่นอย่างชมพูเนี่ยก็คือตั้งชื่อว่า God's favorite นะเออก็คือกลิ่นลูกรักพระเจ้าเลยก็คือแบบเฮ้ยหอมอะไรขนาดนั้นเหมือนเกิดมาแล้วแบบ
อืม
หอมแบบนี้เลยอะไรเงี้ยก็ก็จะเป็นกลิ่นแบบสะอาดสะอาดมีโน้ตเป็นแบบ เป็น floral แล้วก็เอ่อ powdery ติดแป้งๆนิดนึง วันเกิดใครคะ Happy birthday ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะเอ่อแล้วก็จะมีเอ่อ Lucky Clover นะคะ ก็จะเป็นตัวขวดสีเขียว อันนี้ก็แต่ว่าไม่เขียวนะ ไม่เป็นน้ำผัก ไม่ได้เป็นผักชี ไม่เป็นใบไม้อะไรขนาดนั้นอ่าแต่ว่ามันก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าสดชื่น เหมือนแบบ feel แบบอาบน้ำมาใหม่ ๆ แล้วก็ไม่หญิงไม่ชายใช้ได้หมด
เออ
อ่า
เอ่อกลางๆอะไรเงี้ยจริงๆชมว่า มันก็ยูนิเซ็กซ์เกือบจะหมดนะ เพราะขนาดไอ้ขวดสีชมพูเนี่ยชมว่ามันหวานๆหญิงๆแต่ก็กลายเป็นว่า เอ้ยก็ ชอบกันหลายคน
อืม
อ่าชอบทุกเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อันนั้นเอ่อไอตัวกลิ่น Lucky Clover ก็ฉีดไปแล้วมันจะปลายมันจะมีความแบบเหมือนเย็นๆนิดนึงค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Wonder Wall Wonder Wall นี่ก็คือขวดฝาสีแดงนะคะ ขวดใสฝาสีแดง
ทำไมต้องเอาหลอดขวดน้ำมาใส่เลย
อ่าทำไมต้องเอาหรอ
ค่ะ มีความสงสัยอ่า
แม่
Wonderwall ก็จะมีความแบบเปรี้ยวๆ แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวอ่ะ มันก็จะตัดหวาน โน้ตเขาก็จะเป็น top note เขาก็จะเป็นเป็น citrus เป็นส้มอะไรเงี้ย แล้วก็จะเหมือนแบบมีกลิ่นคาราเมลคาราเมลอะไรเงี้ยมาตัดอะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้ทั้งได้ทุกเพศเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
อย่างน้องแอบิเกลใช้ได้ไหมคะ แบบเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเอาจริง ๆ ก็ถามว่าใช้ได้ไหม ด้วยวัยก็อาจจะยังไม่ได้จำเป็นต้องใช้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องการจะสื่อก็คือว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของเราอะตอนเนี้ยด้วยความที่เราแบบเป็นแม่อะก็พอคลอดลูกให้นมอะไรเงี้ยก็คือมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเด็กเขาแบบว่าบอบบางอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าพอตอนนี้เขาเริ่มโตในระดับหนึ่งถึงแม้จากที่มันมีน้ำหอมมีกลิ่นอะไรเงี้ยมันก็ควรจะเป็นกลิ่นอ่อนๆเพราะว่า เหมือนเยื่อบอบบางอะบางทีเวลาเราฉีดน้ำหอมเยอะๆฉีดฉุนๆอะไรเงี้ยเขาก็จะบ่นอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทั้งสามกลิ่นเนี้ก็คือใช้ได้ลูกลูกไม่ด่า
อย่างเรามีวิธีการฉีดยังไงแบบไม่ติดทนนานไหมอ่ะ
ฉีดยังไงให้ติดทนนานเหรอคะ ก็ฉีดไปเลย
<laughs> ฉีดแบบจัดเต็มเหรอคะ
ฉีดไปเลยเยอะๆ เพราะว่าราคาน้ำหอมมาดามฟินนี่จับต้องได้
อา
นะคะ ฉีดแบบใช้อาทิตย์ละขวดเราก็ไม่เสียดายเออ
อืมเออ อันนี้ก็ฉีดเหมือนกันนะคะแม่ชมกำลังฉีดอยู่
ใช่ไหมคะเออฉีดแบบฉีดแบบสัดๆไปแต่ว่าใหม่ๆ ทาครีมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ฉีดตามจุดชีพจรจริงๆ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว
อา
ค่ะ
เรื่องแรก
ให้คนไหน
ฝาก ฝากอีกครั้งหนึ่งค่ะแม่ชม
ค่ะ ก็อยากให้เอ่อสำหรับ
ทำไมถึงไม่ให้อ่ะ
คนที่เป็นลูกค้ามาดามฟินอยู่แล้วนะคะ ก็ชมก็จะบอกว่าอันนี้เป็น collaboration ที่ชมเอ่อทำกับทางมาดามฟิน แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่ใหม่ แล้วก็ด้วยกลิ่นด้วยแพ็กเกจด้วยคอนเซ็ปต์อะไรเงี้ยมาดามฟินไม่เคยทำก่อน
พี่พอ
ส่วนคนที่ไม่เคยอุดหนุนมาดามฟิน ไม่เคยเป็นลูกค้ามาดามฟินมาก่อนเลย ก็อยากให้ลองเปิดใจนะคะ ก็เอ่อคิดว่ายังไงในสามกลิ่นก็ต้องมีถูกใจแน่นอนสักกลิ่น
อืม เรื่องแรก ปารีสค่ะอืม
ค่ะ ก็โอเคค่ะ
<chuckles>
ชุดรอบนี้จัดเต็มเหมือนกันนะคุณแม่
ก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
มีมีแบบสุดบ้างไหมแม่แบบเอ้ยคิดไม่ออกละเพราะเราไปแต่ละปีเราจัดเราจัดหลายชุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือบางทีมันก็มันก็ต้องมีบ้างอะเนาะ เพราะว่า ด้วยความที่ไม่ว่าจะเป็นคานหรือ fashion week หรือว่างานอะไรใด ๆ ก็ตาม หรือบางทีอย่างเงี้ยแต่งหน้าทำผมทรงผมอะไรเงี้ย มันทำมาหมดแล้วอะเออค่ะ
อืม
มันก็คงถ้าจะให้แปลกใหม่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันก็คงเป็นไปได้ยากอะนอกจากโกนหัวเนี่ยแปลกใหม่
โอ้โฮ อันนี้ก็
อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็บางทีชมว่าก็เอาให้มันสวยนะเวลานั้นดีกว่า
อืม
เราไม่ได้คิดโจทย์ว่า เอ้ยมันต้องมันต้องแปลกต้องแหวกหรือว่าต้องเป็นอะไรเงี้ยตลอดเวลาเอาเป็นว่าให้มันสวยในในบริบทนี้ในในโจทย์นี้อะไรเงี้ยหรือว่าบางทีแบบด้วย ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ที่เราไปดูอะไรเงี้ยก็เขาเป็นแบบเนี้ย
อืม
แล้วแกจะให้แบบฉีกยังไง เออ ก็คือมันมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็ชมว่าว่ากันเป็นว่ากันเป็นโชว์โชว์ไป
อืม
ซึ่งความท้าทายในปีนี้ล่ะคะแม่
อืม
คืออะไร
เออคืออะไร
พี่ชม พี่ชมตรงกลาง
ความ อ๋อโอเค ความท้าทายในปีนี้เหรอคะก็อาจ
อืม
ก็อาจจะมีเรื่องของอากาศอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ชินแล้วอ่ะเออเพราะว่ามันมันหนาวเออแล้วบางทีก็ทั้งฝนทั้งหนาวทั้งอะไรเงี้ยในวันเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็ด้วยเสื้อผ้าด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะใส่แจ็คเก็ตใส่อะไรคลุมมันก็เสียลุคอะไรเงี้ยใช่ไหมคะลุคก็ลุคสวยๆเขาอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าไม่เห็นเลยเออก็ทนหนาวกันไปสะท้านกันไป
อา อืม อืม อืม
ตัวบางๆนี่ก็คือต้องใช้ความอดทนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าเอาจริง ๆ ก็มันก็คือกระโดดลงจากรถอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เข้า
อืม
เดินไปเลย
โชว์อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้นานมากอะไรเงี้ยอืม
อืม
อย่างลุกที่ถักเปีย หลาย ๆ คนก็แซว มันจะมีลุคที่แบบ
เป็นสองข้าง
เปียสองข้าง
อืม
อ๋อ
หลายคนบอกว่าเป็นลุคที่แบบ ก็ดู ดูแบบเรียบง่าย แต่ดูน่ารักเก๋ดี
ค่ะ
อืม
ก็ตามนั้นเลยก็ชอบชอบค่ะ
ชอบไหม?
อืม
ชอบค่ะก็คือบางโชว์มันก็จะเป็นอะไรที่เราอะเหมือนได้ได้เลือกเองร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันมันแล้วแล้วแต่เพราะว่าคือถ้าจะให้อธิบายก็คือว่าเหมือนบางทีก็เหมือนเป็น
อืม
พี อาร์ แบรนด์จัดให้เรา แต่ว่าบางแบรนด์ที่เหมือนลักษณะว่าเราไปเป็นลูกค้า
อืม
ก็ พี อาร์ เขาก็จะไม่มาบังคับเราถูกไหมคะเพราะว่าเราเป็นลูกค้าเราก็แต่งตามใจฉันอะไรเงี้ยทำ
อา
styling ตามใจเราเพียงแต่ว่าก็เออดูบริบทว่าให้มันยังเป็น ดี เอ็น เอ ของแบรนด์อยู่ให้เกียรติแบรนด์ให้เกียรติแบบอะไรอย่างเงี้ยกันไป
ในการที่ไปครั้ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าอะไรที่มันเป็นเรา มันก็จะดูเป็นเราเป็นเราอ่ะก็จะดูออกอะว่าเอ้ยอันเนี้ยเราแบบ styling เองอะไรเงี้ย
อืม ในการที่ไปครั้งนี้ได้มีโอกาสเช็ก feedback ไหมคะ จากแฟน ๆ จาก
อืม
ทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆก็ชมว่าทีมงานอะเช็ค
อืม
ค่ะส่วนชมก็เช็คบ้างไม่เช็คบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่อะไรเงี้ยส่วนมากก็ดูในแค่ในแพลตฟอร์มของตัวเอง
อืม อืม
ค่ะ ไม่ได้ไปไม่ได้เออไปไล่ดูตามเพจอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีเวลา
อืม กระแสที่ว่า ถ้าไม่ใช่แม่ชมก็คิดไม่ออกแล้วว่าใครจะแต่งขึ้น
ไม่รู้จะเป็นใครแล้วอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ยินแล้วรู้สึกไงบ้างคะ?
อืม เออจริงๆชมก็ไม่ได้รอดทุกอย่างนะคะเออก็ไม่ได้ก็ก็ไม่ได้ก็ก็รู้ตัวว่าเออบางทีมันก็มีบางอย่างที่เราเอาไม่อยู่หรือว่าบางทีมันก็มีบริบทบางอย่างอะไรที่ เออ อันเนี้ยมันมันเอ้ยตรงนี้มันอีกนิดนึงว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริง ๆ ก็ไม่ได้แบบว่าคิดว่าเราแบบสมบูรณ์แบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราทำทุกวันอะมันไม่มีทางที่จะแบบ
เป๊ะ ๆๆ
ใช่มันต้องมีวันที่ดีแล้วก็วันในแต่ถูกไหมเราบางวันเราตื่นมาหัวฟูบางวันตื่นมาหัวอะไรอย่างเงี้ยมันชมว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องปกติ
ๆ อืม อืม
แล้วอย่าง อย่างน้องเองเริ่ม เริ่มจะชอบการแต่งตัวเหมือนคุณแม่ไหมคะ แบบวันนี้หม่าม้าใส่ชุดนี้อยากจะใส่แบบนี้บ้าง
ก็ก็มีนิดนึงอย่างวันเนี้ยเขาก็แบบเมื่อวานไป fitting ที่บ้านใช่ไหมคะเขาเห็นชุดเขาก็จะแบบเขาก็เดินตรงๆไม่ได้เขาต้องหมุนตลอดเวลา
อา อาสะบัด
อะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาต้องแล้วก็
ๆ
เริ่มแล้ว
ต้องเดินหมุนตลอดเวลาเขาก็จะรู้แหละว่าเวลาเขาแบบแต่งตัว
อืม
อ
สวย
อืม
อ่าเขาก็จะรู้ว่า
า
อันนี้คือเป็นชุดกระโปรงชุดหวานๆนะเขาก็จะเหมือนจริตเขาก็จะมาอีกอย่างอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันไหนที่เขาแบบแต่งแต่งเป็น
อา
street เป็นเท่ๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขา inner เขาก็จะเป็นอีกอย่างมาเหมือนกันมามา
ด้วย
หรือว่าเขารู้แล้วว่า
ได้แม่
ความที่เห็นแม่ทุกวันอะไรอย่างงี้ไหมคะไปกับแม่บ่อยแม่แต่งตัว
ชมว่าเขาก็รู้แหละแบบแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยเขาเขาเขาก็รู้อ่ะอืม
มี request ไหมคะแบบยังไง แต่ละวัน
เอาแบบเอาแบบเอาแบบ
ไม่ได้ถึงกับ request นะคะ ตอนนี้ยังถือว่าให้ใส่อะไรก็ก็ยังใส่อยู่อะไรเงี้ย
ใส่
แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งอ่ะสักหกเจ็ดขวบอ่ะอาจจะเริ่มมีว่าชอบแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างพี่ๆเขาก็เนี่ยพอสักวัยประมาณเนี้ยก็จะเริ่มเริ่มมีความชอบแล้วก็เริ่มมีอะไรที่แบบเป็นของตัวเอง
หรือหรือว่าจะรู้ไหมคะว่าแบบสมมติวันนี้จะต้องมาทำงานแล้วต้องแต่งตัวสวยๆต้องออกมาทำงานกับคุณแม่แน่เลย
อันเนี้ยเขาก็รู้เขาก็จะรู้แหละว่าเราเขาแต่งอ่ะเขาแต่งว่าถ้าเขามาทำงาน
เออ
โอเค
ได้ดังพี่หอมมาก
<laughs> เขาก็จะรู้ว่า เนี่ย มาทำงานนะ ต้องให้ป้าเอกทำผม
อ
เอาละอ่
ต้องให้ป้าเอก
า
า
เกาผมให้ต้องให้ลุงป้อมอ่ะปัดแก้มให้
อ่า
ใส่ชุดสวยๆอะไรเงี้ย ใส่รองเท้าบัลเล่อะไรเงี้ยเขาก็จะรู้
เริ่มกังวลไหมคะเพราะตอนนี้ก็คือขายเก่งกว่าคุณแม่แล้ว
<laughs>
มนต์ดำ
ไม่เป็นไรค่ะ เต็มที่เลยค่ะเต็มที่
พี่สายต้องได้ยินมาดามฟินหอมมากพี่สายต้องตบรางวัลแล้วล่ะ
เออ เออเอาลองอีกรอบนี้
วันวันนี้อีกทีนึงสิ
คุณสายได้ยินไหมคะ
เออ
อั่งเปาต้องมาแล้วค่ะ
วันนี้บีบมาเหมือนเดิมไหมคะแม่บีบ
อะไรนะคะ
ตอนนี้ต้อง
มาเหมือนเดิม
บรีฟมาเหมือนเดิมไหมคะ
บีบบีบมาไหมคะ
บรีฟบรีฟ
อะไรมา
บีบ
บีบบีบสคริปต์
ก็นิดหน่อยนิดหน่อย แต่ว่าจริง ๆ พยายามไม่อะไรมากเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเด็กมันเยอะก็คือแค่ว่าให้รู้ว่าวันนี้มางานอะไร
ตอนตอนตอน
จริงๆแม่แอฟก็มีเก่งๆมาจากพิธีกรต้องไปเป็น
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญร่วม
เราว่าเขาสบายใจนะ เออ สบายใจปะวะ
ที่สัมผัสได้ใช่ไหม
ก็สบายใจก็อย่างน้อยก็ยังเป็นแบบ มันก็ยังเป็นพวกเราอ่ะ
เอ
เอ่อ
อแต่ละคำถามนี่คือตามสคริปต์หรือว่าคำถามที่เราอยาก
inner ออกมา
เราสงสัยเอง
เอาจริงๆว่าชมมาจำไม่ได้แล้วอะว่าชมมันถามอะไรแกไปบ้าง
เออ
อ๋อ แม่ยกเก้าอี้ออกให้เขานั่งด้วยกันเหรออ๋อ
เออ
เออ ก็จะนั่งคนละตัวทำไมอะ
แม่เป็นมือชงเหรอคะ
ไม่ได้ชงแต่แบบตลกป่ะ เออ ตลกป่ะก็แบบ
เพราะมันมาคู่กันเนาะ
เออ ก็มาสัมภาษณ์คู่กันจะแบบแยกทำไม ไม่ได้คิดก็ไม่ได้คิดอะไรป่ะแบบปกติคนเข้ามาโปรโมทละครเขาก็นั่งด้วยกัน
อืม
คิดอะไรป่ะแบบปกติคนเข้ามาโปรโมทละครเขาก็นั่งด้วยกัน
อืม
ใช่ไหม
แม่
เอาจริงๆป่ะชมก็ไม่ได้เห็นช็อตแบบอะไรขนาดนั้นน่ะชมว่ามันปกติมากๆอ่ะชมว่าเขาคือชมว่าถ้าเห็นว่ามุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมากๆอันเนี้ยชมว่าน่าเป็นห่วงแต่ชมว่าเขาดูเป็นเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูดูเป็นตัวของตัวเองอะนึกออกป่ะเวลาบางทีเราเห็นแบบอุ้ยแบบหวานมากๆอะไรเงี้ยเราจะแบบ
สงสัยมีความแบบเอ๊ะ
เออมัน มันจะแบบเอะเอะเอะนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเขาก็ดูเป็นเป็นธรรมชาติของเขาอะ
ด้วยความที่เราเหมือนต้องแต่งหน้าพร้อมกันเห็นความสม่ำเสมอของนนกุลยังไงบ้างกับการที่มาทุกครั้ง
อ๋อเอาจริงๆนะไม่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 ค่อยได้มานะไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้น
อืมพี่หนุ่มบอกว่าแม่แอปเปลี่ยนไป ต่อปากต่อคำมากขึ้นพูด
พูดเร็วขึ้น
พูดเร็วขึ้นสาม step
เออ
อ๋อ ก็ทำงานกับพ่ออะ
เอาเหรอไม่ใช่เพราะเป็นแฟนนี่นนกุลเหรอทำไมอ่ะ
มาพูดแทน
อ๋อเขาคิดว่าแบบว่า
อยู่กับนนกุลแล้วเปลี่ยน
อ๋ออยู่กับเราคนละเกียรติไม่หรอกมั้งชมว่าไม่ใช่อ่ะเพราะว่า ไม่นะไม่อะ
เออ
แต่ชมว่าก็อาจจะด้วยแต่ว่าชมว่าด้วยการที่มาทำสามแซ่บเนี่ยแหละที่แบบว่าเหมือนทำให้แม่ต้องแบบว่า เหมือนแบบต้องเร็วขึ้นต้องอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเออเพราะว่าทั้งเจอพ่อแล้วก็เราด้วยอะไรเงี้ยเออค่ะ
digital footprint นะ แม่ digital footprint นะถ้าแม่พูดปุ๊บ
digital footprint ใช่ไหมดิจิตอล
เออ
เอาเป็นว่า support ไปแน่ซองอะใส่แน่
เออ
เออ
เจ็ดหลักแน่
เออเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันอะซองอะใส่อยู่แล้ว
เออ
ในเรื่องนึงที่เป็นไวรัลที่พี่ยุหรือพี่สายนะจะยกน้องให้เพราะแลกกับ
อ๋อ
พี่สายพี่สาย
โปเกมอนการ์ดหนึ่งห่อ
เออเป็นไงบ้างนะตอนนั้นเราเห็นคลิปเราตกใจไหมแบบ
ไม่ได้ตกใจหรอกเราก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วนะแต่ว่าพี่สายเขา คือถ้าเทียบกับพี่ยุอะนะเขาจะ
เออ
เรื่องแบบนี้เขาจะช้ากว่า
อ่าอ่า
เออเขาจะเขาจะมีความแบบเขาก็จะอยู่ใน ในโลกของเขาอะไรเงี้ยเออก็ก็จะค่อนข้างเขินๆเรื่องแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ตรงตอนนั้นตอนนั้นคือเขาก็ไม่ได้เข้าใจคำว่าขอจอง
อืม
ถึงแม่อธิบายแล้ว
อธิบายแล้วแต่ก็แบบจะเข้าใจดีไหมอะไรเงี้ยเออ
อ่ะแม่ขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องพ่อน็อต
ค่ะ
ที่เป็นไวรัลล่าสุดกับชุดนักบอล
อ๋อค่ะ
มันกร้าวใจแค่ไหนแม่
ปกติเห็นตลอด
เออ
อัน
เห็นยังไงแม่
อันนี้ขิง
นี้ขิง
อธิบายหน่อยเพราะว่ามันมัน
คะ อันนี้แม่ขิงปะคะ
ไปชวนขิงไล่
เอาผู้ชายก็ใส่ชุดบอลอยู่บ้านป้า
เออ เป็นไงแม่พอพอพอน็อตลงทีไรแล้วมันดูหลายคนก็มาวีดมาก้าวใจแล้วเป็นคนเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เออเข้าใจสามี
ค่ะ
เรามีชมไหม
ชมไหมก็ ไม่จริงๆก็ปกติก็ ชมกันไหมเหรอก็อาจจะมีว่าเออดูแลตัวเองดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ อันนี้ชมใช่ไหมคะ
ชมไม่เพราะว่าก็บ้าตัวแรงดูบ้าการดูแลตัวเองกันทั้งคู่บ้าเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ แบบเออถ้าผอมลงแบบ พุงยุบจ๋าลูกว่าไงคะ ขอโทษค่ะเอากระโปรงแม่ออก
เอานอนแล้ว
คือถ้าแบบว่าถ้าผอมลงหน้าใสขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็จะชมกันอืมอยู่แล้ว
พ่อมีมาเล่าให้ฟังไหมคะว่าแบบว่าในโซเชียลเขาคือฮากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือฮา
อันนี้ไม่ทราบอันนี้เราไม่ทราบจริงคือเห็นเห็นที่นางลงของตัวเองแค่นั้น
อืม แต่ว่าก็ดีใจนะคะที่มีคนรักคุณสามีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ที่เราตามส่อง
ค่ะ รักทั้งครอบครัวนะ
เออ
อย่ารักคนเดียวใช่ไหมคะ
อันนี้ประกาศไว้เลย
เออ
ให้รักทั้งครอบครัว
เออ
เป็นการเตือน
ปักเตือนครั้งที่หนึ่ง
เป็นครั้งที่หนึ่ง
เม้นได้
รักได้แต่ต้องรักทั้งครอบครัว
แต่อย่าอิน
แม่คะแล้วแบบว่าปกติพ่อดูแลตัวเองมากขึ้นไหมคะแบบคนก็ชมว่าแบบพ่อหลอกทุกปีดูดิ
เม้นได้แต่อย่า inbox
ก็ดูแลตัวเองก็ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าก็พอกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ ทั้งออกกำลังกายเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยก็ค่อยๆปรับไปจากที่ อย่างคุณน็อตเนี่ยก็จากที่แบบ เหมือนไม่ซีเรียสอะแล้วก็เหมือนเลิกงานกลับจากโรงงานกินอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือว่าเข้มงวดเรื่องอาหารมากขึ้นมากๆอะไรเงี้ยเรื่องอาหารการกินน้ำมงน้ำมันที่ใช้ที่บ้านอะไรเงี้ยก็ มันก็มันก็โชว์พอมันผ่านไปหลาย ๆ ปี มันพอคุมอาหารอะไรเงี้ยมันก็ออกมากับผิวพรรณกับ จ้ะ
โอเคค่ะ
เฮ้ยไหนเห็นคนสวยหน่อยคนสวยร้องเพลงให้ฟังอีกสักรอบได้ไหมอ่ะ
มามามา
คนสวยเร็วแฟนแฟนคลับรออยู่
เกลเกลพี่ถามหน่อยเมื่อกี้เลขเมื่อกี้ออกงวดไหน พี่จะได้ซื้อถูก
คนสวยมาร้องเพลงให้ฟังก่อนเร็ว
ปีสองพศสองพันหกร้อย
คนสวยร้องเพลงให้ฟังก่อนเร็ว
อ่าอ่ะ ที่มาของเลขเหรอ
อะไร
อะไรนะอะไรนะพี่ทำไม
เอาใหม่นะคะ
เกลเกลขอขอเลขหน่อยค่ะเลขสามตัว
เกียวบอกคิดไม่ออกแล้ว
เออ
เมื่อกี้น้องจะร้องเพลงอะไรนะคะ
พี่พอค่ะ
ไหนร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ปูหนีบอะไรเกลเมื่อกี้ปูหนีบอะไร
อ่ะขอเพลงหน่อยค่ะ อ่ะน้องเกลร้องเพลงหน่อยค่ะร้องเพลงตรงนู้นตรงนู้น
น้องเกลพี่พี่กล้องทีวีรออยู่ลูก
ได้เลยอ่ะตรงนู้นตรงนู้นหันหน้าไปทางนู้น อ่ะ
เออ
สองสาม
เออเออ
ทำท่ายังไงคะ พี่ไอสอนได้
อันนี้คือพี่
เออ
อันนี้เขาดูมาจากที่เราเต้นหรือว่า
ดูคลิปที่ยุเต้น
อ่า
อ่าดูคลิปที่ยุเต้นอีกที
อ่าแล้วพี่ชมจะเอาคลิปที่เราเต้นให้เขาดูไหม เราก็มีตำนานอยู่ไง
แม่ก็เต้นเพลงน้องเกล
เออ
แม่เต้น โอ้ยตายแล้วทานหมดพี่พี่ทานหมด
เออเออ เออ
อ่ะอินเสิร์ตค่ะ
อะไรนะ อ่ะเบบีให้คุณแม่อุ้มหน่อยมา
มาเร็วมาเร็วให้คุณแม่อุ้มนิดนึงเลยลูก
มีบังกล้องไม่เห็น
ไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวดิวกับไมค์ก่อนดิวกับไมค์ก่อน
มันต้องหนีบอ่ะเดี๋ยวหนีบมือเอาหนีบนิ้วแล้วเอา
อ่ะน้องเกลชอบเลขอะไรคะ
เ
เสิร์ฟพัดลมหน่อย
โอเค
สิร์ฟพัดลมมา
เดี๋ยวตกอ่ะเดี๋ยวตกอ่ะ
มา
มาตาคุณแม่อุ้มแล้ว
มามา เสิร์ฟพัดลมแล้วเร็วเสิร์ฟพัดลมแล้ว
เกลหรือว่าเสิร์ฟ
เสิร์ฟตัวเอง อะไรปุ๊บปุ๊บ
ตามแม่เหรอ
มาเออ
นี่
อะไรตาแก้ว
เออเออเออ
เออ
เออ
เกลมา bye bye พี่เขาก่อนเร็ว
ตามแม่อีกแล้วเหรอ
อ่ะแม่เต้นบ้าง
เออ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  เอา
เดี๋ยวแม่ต้อง
เออ
ตาแก้ว
เออ
มาให้คุณแม่อุ้มใส่กล้องนี้ก่อนแล้ว
เอา มาเร็ว bye bye กล้องก่อนเลยลูกมา
อ่ะอ่ะอ่ะเต้นใส่กล้อง
bye bye กล้องพี่
bye bye กล้อง
พร้อมกันแม่
ก่อนเร็ว
ฝั่งนี้กล้อง
ลูกอ่ะ
bye bye กล้องก่อนเร็วลูกมา
ฝั่งนี้มองไม่เห็นน้องเกล
ไม่ไม่ลูกพูด บ๊ายบา
bye bye
ยบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้อง
bye bye กล้องนี้ก่อน
บ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบา
bye
เกลเกลกล้องนี้
ย
bye
บ๊ายบาย
หน่อยค่ะเกล กล้องนี้หน่อยค่ะอ่ะยิ้มหน่อยมีความสุขจุ๊บจุ๊บหน่อยอ่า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 
มามาแพนฝั่งนี้หน่อยลูกฝั่งนี้หน่อยโอ้ฝั่งนี้ด้วยบ๊ายบาย
เออ
มองกล้องเลย